ที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดอะไรเลยอะครับเพราะว่าจริงๆก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราทำทุกอย่างแบบ ไม่ใช่แค่ถูกเรื่องข้อกฎหมายนะเราพูดว่า เราถูกในเรื่องของ การเคารพแล้วก็ศีลธรรมในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึกว่าเดี๋ยววันที่ 26 นี้เดี๋ยวผมจะแถลง เรื่องราวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับโดยมีพี่พิงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการพูดบ้างแต่ว่า ต้องบอกว่าเราไม่ได้แถลงเพื่อจะโจมตีใครหรืออะไรเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็เงียบแหละผมก็รอดูว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเพราะผมคิดว่าเรื่องมันไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวเราอะนะครับ แต่พอเห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ X หรืออะไรก็ตามที่ทางพี่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปเยอะไปไกลเลยผมรู้สึกว่าโอเคเราต้องพูดบ้างเพราะไม่งั้นตอนนี้มันก็กระทบเริ่มกระทบตัวผมแล้วกับผลงานที่เราทำเรารู้สึกว่าเราใส่กันไปเต็มที่ทุกคนอะไรเงี้ย คนรอบตัวเป็นห่วงไปหมดแล้วผมรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยว26นี้ครับเราจะแถลง
ณ วันนี้ยังเป็นโปรเจกต์ชื่ออะไรคะสรุป
จริงๆผมอยากใช้ชื่อนี้นะแต่ว่า พอ คือมันเป็นขนาดนี้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีหนึ่ง ก็เลยคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เราอยากให้ดูที่เนื้อหาแล้วก็คุณภาพของมันแล้วก็ความตั้งใจของทุกคนโดยที่ยังไม่ต้องสนใจชื่อเรื่องก็ได้เพราะผมมั่นใจว่าโครงเรื่องเนี่ยผมไม่เคยคิดจะเอาอะไรของใครแล้วกันผมก็ทำงานมานานเนาะ
แสดง
เนี่ยอย่างพอมันถ่ายจบไปแล้วสรุปแล้วมันมีชื่อคำว่าบุปผาอยู่ในเรื่องไหมครับ
ไม่มีเลย
ก็ตามที่ได้ยินมามันไม่มี
ไม่มีห้อง609ยังไม่มีเลย
อ่า
คือผมอะ ค่าลิขสิทธิ์ที่จ่ายไป 1,200,000 บาทอะ คือเป็นตามสัญญาตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่ทีมแรกที่ทำเนี่ยก็คือชื่อเรื่องกับโครงเรื่อง ผมไม่ได้ใช้ทั้งคู่ ไม่ได้ใช้แต่ผมอะ มีความเคารพแล้วก็ชื่นชมผลงานของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีหลักฐานหมดเลยว่าเราทำด้วยอะไรแล้วคือมันไม่มีปัญหาเลยในกองเรา happy กันมากครับ ก็เลยยังงงอยู่ว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
อ่าแต่ในความที่บอกไม่มีชื่อเรื่องเอาโครงเรื่องมาแล้วมันมีความเป็นบุปผาตรงไหน
โครงเรื่องก็ไม่มี โครงเรื่องด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราพูดว่าแบบเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้ในหอพักเนี่ย
อ่า
มันมีหลายเรื่องมากหอแต๋วแตกหรือแม้กระทั่งซองแดง เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ ไปบอกว่าเราเอาอะไรของใครมาแต่เพียงแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันขึ้นมาก่อนนะก่อนผมจะไปรับมาซึ่งมันเกือบพับไปแล้ว
แล้วกระดุมเม็ดแรกมันผิดตรงไหน มันติดผิดที่ตรงไหน
ผมว่าต้องให้พี่เขาไปคุยกับพี่พิงมากกว่าเพราะว่าผมอะไม่เคย ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เขาแต่ว่าวันแรกเลยที่พี่เขาโพสต์แล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเงี้ยผมได้พยายามจะโทรไปคุยแต่ว่าตอนนั้นน่ะผ่านบุคคลอีกท่านนึงแต่พี่เขาบอกเขายังไม่สะดวกพอหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
คือถ้าอารมณ์เยอะๆเราก็ยังไม่อยากคุยตอนนั้นหมายถึงว่าอารมณ์ของทางพี่เขานะตัวผมอะปกติมาก
แต่
เสียความรู้สึกนิดหน่อยอย่างนี้ดีกว่า
ไอ้ที่เราเสีย ความรู้สึกตรงไหนครับ
ผมว่าวงการมันน่าจะน่ารักกว่านี้นะในมุมผมว่ามันเป็นงานสร้างสรรค์นะแล้วผมก็คือตอนบรรยากาศในกองเราทำเรา happy กันมากจริงๆเรามีความสุขกันมากจริงๆอ่ะ พอมาเจอแบบนี้แล้วแบบแต่ละคำมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมอาจจะติด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของละเมิดอะไรเดี๋ยวรอแถลงวันที่26ที่ผมติดคือแบบ มันมีความแบบเอาผลงานเราที่มันเป็นซีรีส์เกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาเหยียดหรือมาพูดใช้คำแบบเนี้ย คือเรียกผมว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้กังวลเลยนะแต่ว่า ปีนี้มัน 2568 แล้วนะเราสู้กันมาไกลมากกับการที่ เรื่องเพศ ที่มันไม่ควรจะถูกเหยียดกันน่ะผมว่ามันไม่ควรมีแล้วแค่นั้นเอง
ทาง Beyond ดัน BeOnCloud ได้เข้าไปร่วมกับพี่ปิงตอนไหนครับตอนที่เขาได้ ลิขสิทธิ์มาแล้วหรือว่า
ใช่ครับเขาได้มาแล้วแต่ว่าโอเคเขามีกลุ่มทุนเก่าก่อนที่พี่พิงจะทำ เสร็จปุ๊บพอผมเข้าไปคุยตอนนั้นพี่พิงอ่ะจุดประสงค์คือเขาอยากได้เจดไปเล่นแต่พอเราเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยโปรเจกต์เนี้ยสมมติถ้าเราจะเอานักแสดงที่อยู่กับเราไปเล่นเราก็อยากมั่นใจว่ามันจะอยู่ในจุดที่เราสบายใจเราก็เลยไปร่วมลงทุนด้วยแล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราก็ปรับบทไปแน่นอนพอเราเป็นคนลงทุนใหญ่แล้วเราใช้เงินเยอะขนาดนี้เราก็อยากคาดหวังผลงานภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่เราเชื่อ มันก็เท่านั้น
อย่างตอนไปปรับบทเราได้คุยกับพี่ปิงเราได้ให้พี่ปิงไปแจ้งกับเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมครับว่าเราจะมีการ
คุยทุกเรื่อง คือจริงๆโดยสัญญาครับมันไม่ได้มีการบอกว่าต้องไปแจ้ง
ค่ะ
ว่าบทหรืออะไรยังไงคือมัน เราทำตามตัว paper อ่ะเพราะว่าผมก็มาเข้ามาเสียบเนาะ ทำตาม paper ที่มีทำสัญญาที่มีถูกต้องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดในกองอ่ะมันเป็นเรื่องของภายในภาพยนตร์ของเราเราไม่ได้แบบ <coughs> ต้องไปอธิบายให้ใครฟังนะตอนนั้น
เหมือนประเด็นมันเริ่มมาจากตอนแบบคล้ายจะมีว่าพี่เอาพี่พิงออกจากโปรเจกต์ไหมคะ
ใน20คิวอะครับพี่ปิงได้อยู่ครบไหมหรือว่าอยู่แค่12คิวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
พี่พิงอยู่ที่บ้านในช่วงหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าอ่ะเคสสถานการณ์มีช่วงหนึ่งเนี่ยมันงบประมาณมันไปไกลมากด้วยความที่เรา BeOnCloud อ่ะพอเราอยากจะ craft อ่ะแน่นอนทั้งบทและงบประมาณมันพาไปไกลแล้วพอมีจุดหนึ่งที่ เป็นจังหวะที่ BeOnCloud ต้องลงเต็มแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเราก็รู้สึกว่าพี่พิงก็อาจจะกังวลตรงนั้นด้วยเพราะว่าแกเป็นคนที่ดูโปรเจกต์ตั้งแต่แรกเนี่ยแกต้องกลับไปดูหลังบ้านว่าเฮ้ยงบมันทะลุไปไกลขนาดนั้นเนี่ยต้องจัดการยังไงบวกกับสภาพจิตใจด้วยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนทำงานน่ะมีเรื่องสภาพจิตใจกันทั้งนั้นแต่สุดท้ายความสัมพันธ์การกำกับพี่พิงอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายมันจบเลี้ยงปิดกล้องนักแสดงทุกคนที่ถูกพาดพิงหรืออะไรเงี้ยทุกคนอยู่ในกองอย่าง happy จนมันเกิดเรื่อง เราก็ยังรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังงงว่าต้นสายปลายเหตุ intention ของเรื่องนี้ ที่เกิดปัญหาคืออะไร
มันเริ่มมาจากว่าวันนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์พูดว่าพี่พิงไปบอกเขาว่ากูโดนถอดออกจากโปรเจกต์นี้ไม่ได้กำกับแล้วตรงนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับพี่ปอน
มันเกิดขึ้นจริงไหม
สำหรับผมอะผมไม่ได้ทำแน่นอน
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าถ้าพี่เขาคิดว่าพี่เขารักพี่พิงมากขนาดนั้นอะผมว่าผมรักพี่พิงไม่แพ้กันแล้วกัน แล้วเพราะผมก็ support พี่พิงแบบสุดกำลังที่ตัวเองทำได้เนาะแต่ณวันนี้ความเข้าใจผิดเนี้ยถ้าถามด้วยผมคำถามเนี้ยผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น ที่ต้องไปคุยกับพี่พิงแล้วก็ต้องมาบอกผมด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่พิง ไม่ได้เขาบอกผมว่าเขาไม่ได้พูดแบบ
อืมอืม พอมันถึงกฎหมายกระบวนการแล้วเราได้คุยกับพี่พิงไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนตัวกลาง
พี่พิงเขาดำเนินการของเขาค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของกฎหมาย เดี๋ยววันที่ 26 เนี้ยเราก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่างอย่างชัดเจนคือผมอะต้องบอกว่าการแถลงวันที่ 26 เราไม่ได้มาแถลงด้วยอารมณ์เลยเราขอพูดความเป็นจริงในฝั่งเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ฝากทุกคนเป็นคนตัดสินกันแล้วกัน
อย่างพอย้อนกลับไปเขาบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นการขอทุนจากกระทรวงวัฒนธรรม มันยังไงครับตรงนี้
ผมว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ตัดสินจากชื่อเรื่องนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมตัดสินจากทีมทำกับคอนเซปต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชื่อเรื่องจะเป็นยังไงอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเคยทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรมมาแล้วเรื่อง shine เราก็ทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรมเนาะ
เหมือนทางอีกฝั่งหนึ่งเขาเจาะจงเกี่ยวกับเรื่อง EP ที่เป็นแบบว่า IP ไม่ใช่ EP IP ที่เป็นบุปผา การรับรู้ของทุกคนว่าแบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้า คนรับรู้ว่าเป็นบุปผาก็อาจจะผิด กับสิ่งที่เขาร้องเรียนเรามา
ต้องว่าก่อนว่าผิดข้อไหนเพราะสุดท้ายแล้วว่า เรามีสัญญาถูกต้องมีลายเซ็นถูกต้องเนาะเราทำตามสัญญาทุกอย่าง คำว่าผิดเนี่ย เหมือนสมมติว่า ถ้าเขาจะหาข้อผิดที่เขาจะหาข้อผิดเขาก็หาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงจนผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายว่า ข้อไหนกันแน่ที่พี่เขามองว่าเราผิด ในสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ย พี่เขาคิดว่าเราละเมิดจริงๆหรือว่ามันมีอคติบางอย่างที่ เขาไม่รู้ความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจอะครับ
กับสิ่งที่พี่
กังวลไหมครับ100 ล้านบาท
ไม่กังวล แต่ว่าเสียใจไหมอย่างที่บอกเสียความรู้สึกไม่ได้กังวลคือผมก็เป็นเหมือนหน้าใหม่นะในวงการนี้แต่ผมมาด้วย passion เต็มทุกคนก็เห็นเนาะเพราะฉะนั้นความรู้สึกเรารู้สึกว่า ต่อให้ไม่ต้อนรับเราด้วยความโอบอ้อมอารีอ่ะก็อาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ถ้าผมเป็น ผู้สร้างที่ตัวเล็กๆและนี่คือเงินทั้งหมดในชีวิตผมอ่ะ อันนี้คือฆ่ากันได้เลยนะผมว่าใจร้ายไปนิดนึงแต่อ่ะโอเค ฟ้องมาเท่าไหร่อ่ะมันก็เป็นคำพูด สุดท้ายแล้วในทางกฎหมายมันใช้เวลาแต่ณวันนี้สิ่งที่ต้องพูดกันอยู่คือเรากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ พวกเราอ่ะกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่มันไม่ใช่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของอคติหรือเปล่าหรือความไม่เข้าใจแล้วโมโหไปก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมว่าไม่อยากให้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับใครอีกอะไรเงี้ย
จริงๆพี่ปอนคิดว่าเรื่องนี้มันจะมีทางลงยังไงบ้างที่รู้สึกว่าไม่มีใครเจ็บตัวแล้วประนีประนอมเพื่อให้หนังมันได้ก้าวต่อไป
คือจริงๆตอนนี้ผมรู้สึกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ผม
ถ้ามันมีโอกาส
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะไปทำให้ใครเจ็บตัว ผมทำสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่เพราะฉะนั้น อันเนี้ยต้องไปถามทางพี่เขามากกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมพร้อม ตอบทุกคำถามอยู่แล้วไม่งั้นวันนี้ผมก็คงไม่มาแต่ว่าคือเราไม่ได้อยากมานั่งพูดเรื่องแบบนี้เวลาทำงานแบบเนี้ย <coughs> โทษนะครับ อยากพูดเรื่องดีๆเนาะ
ก็ยืนยันว่าหนังเรื่องนี้ <coughs> จะไปต่อรอวันที่จะ
อ๋อหนังเรื่องนี้ฉายแน่นอนครับ
ถามเรื่อง นิดนึงกระดราม่า หลายคนมองว่าสรุปแล้ว
อ๋อ
มายอาโปหรือว่า ส่วนยูโรกันแน่
ส่วนยุคยูโร
ตรงนี้พี่ปอนจะยังไงบ้าง
คือโอเค ในการผลิตเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็บอกแล้วแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกย์ เราเล่าเรื่องราวของ ความเป็นมนุษย์ทั้งหมดเราไม่ได้มองว่าใครหลักใครรองจริงๆแต่ไม่ได้พูดเอาหลอกนะครับถ้าดูจริงๆแล้วอะ เรื่องราวของมายอาโปผมยังเชื่อว่าเขาเป็นนักแสดงหลักแต่เพียงแต่ว่าแฟนๆอาจจะคาดหวัง moment ที่เขาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้แต่จริงๆตัวละครอะ background เขาหรือการที่เขาไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่น เขาเป็นคนเดินเรื่องแต่สุดท้ายมันเป็นรสนิยมของคนบางคนอาจจะรู้สึกชอบความจัดจ้านของอีกคู่นึงบางคนมองอะไรลึกซึ้งอย่างผมเป็นคนให้ค่าความลึกซึ้งด้วยเช่นกันเพราะสุดท้าย ผมว่าความรักที่ลึกซึ้งที่เขาเรียนรู้กันเราอาจจะไม่ต้องเล่าทุกคำพูดออกมาให้คนได้ตีความแต่สุดท้ายเขาได้อยู่ด้วยกันในเรื่องในวันที่เขาอายุ80กว่าแล้วอะในวันที่วันนี้สมรสเท่าเทียมมันเกิดขึ้นแล้วผมว่ามันก็ทัชมากแล้วก็ ตั้งแต่แรกที่ไม่ได้ประกาศทั้งหมดเพราะผมรู้สึกว่าไม่อยากให้คนเดาได้อะ ว่าใครจะเป็นบท อะไรอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองเพราะเนี่ยไม่มี intention จะมาแบบ ทำร้ายจิตใจใครหรืออะไรก็ตามแค่อยากให้คนดูรู้สึกและเข้าใจตัวละครเหล่านั้นจริงๆแค่นั้นเองก็เข้าใจได้ครับ
เพราะไม่เกิดการนี้มันมีการถกเถียงกันกลัวกระทบกับความรู้สึกของนักแสดงทั้งสี่คน
นักแสดงโอเคมากครับนักแสดงโอเคนักแสดงเข้าใจคือเราทำมาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกทุกคนเห็นบททุกคนรู้ความลึก ซึ้งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยว่าเรากำลังสื่อสารอะไรเราสื่อสารเรื่องชีวิตของผู้ชายที่ถูกคาดหวังหรือการเป็นชายรักชายในยุคที่ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดหรือเป็นโรคด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สำคัญกว่า
ก็วันที่26เดี๋ยวเจอกัน
ฝากด้วยครับ26แต่อย่างที่บอกว่า
ที่ไหน
เราไม่อยากให้มันเกิดการทะเลาะกันเนาะแต่ว่าเราขอพูดตามความจริง
ที่ไหนนะคะ
ทั้งหมดนะครับ โรงแรมอีสทิน
ก็คือจะเอาเอกสารมา
ละเอียดเลยครับเรามีละเอียดเลยก็ไม่น่าเบื่อหรอกแต่ว่าเราเล่าแบบกระชับแต่ให้เห็นภาพเพราะว่าจะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียว จะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียวผมรู้สึกว่าผมไม่อยากออกมานั่งพูดเรื่องดราม่าอะไรซ้ำๆมัน บั่นทอนนะ ครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่ปอนครับพี่เสิร์ตครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม